นี่ครับผม มาม่าแห้งพี่น้องคำใหญ่คำโตครับผมเบิ่งพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับมาพบมาพ้อมาเจอมาเจอกับบ่าวโซนอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินมาม่าแห้งพี่น้องมื้อนี้ในเมนูครับผมมาม่าแห้งครับผมมาม่าแห้งสุดแซ่บพี่น้องก่อนสิกินก็ขอฝากช่องเฮียโซน Channel นำเด้อครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซนเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องบ่าวโซนก็ขอขอบคุณครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศเด้อครับผมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโซนครับผมมามาแซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้ผักแกล้มก็บ่มีเลยครับผม ตลาดวายเบิดครับผมมื้อนี้มาฮอดเด็กครับผมมากิน มาม่านี่ล่ะพี่น้อง เหมือนครับผมเอ้ยพี่น้อง มาม่าครับผม มาม่าแห้งพี่น้อง มีทั้งกุ้งทั้งหมึกครับผม มาแซ่บๆนำกันพี่น้องกินมาม่าแห้งนำกันครับผม คักหลายครับผม เผ็ดพี่น้อง บ่าวโซนก็ใส่พริกป่นลงไปนำครับผม ส่วนผสมสำคัญพริกป่นครับผมเบิ่งครับผมเอ้ย คักหลายครับผมมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง กุ้งครับผมกุ้งเป็นกุ้ง มันก็มีครับผม คักหลายมื้อนี้ มาม่าแห้งสูตรบ่าวโซนครับผม โอ้ คักหลาย อืม นี่ครับผม มาม่าแห้งพี่น้องคำใหญ่คำโตครับผมเบิ่งพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆครับผม แซ่บหลาย เบิ่งครับผม มีทั้งกุ้งทั้งหมึกครับผมมื้อนี้ คำใหญ่คำโต ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับผม ทั้งกุ้งทั้งหมึก กุ้งเป็นกุ้งครับผมมื้อนี้ บ่จับบ่ได้พี่น้องเวทีสิล่ม <laughs> อู้เผ็ดคัก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ กุ้งกับหมึก กินไปกินมาเวทีก็ล้ม <laughs> เอาเอาใหม่ครับผม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ สุดยอดหลายครับผมมาม่าแห้ง กุ้งเป็นกุ้ง แซ่บหลายครับผม มาม่าแห้ง สูตรบ่าวโช่น ครับผมมื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องเฮียโช่น Channel ไว้ครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวโช่นในคลิปต่อไปครับผมมื้อนี้บ่าวโช่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ